สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่การคุยกันแบบเจาะลึกจากช่องเปิดไมค์ไปเรื่อยพอดแคสต์ค่ะ วันนี้เราก็จะมาส่งดวงชะตาประจำวันกันนะ วันพฤหัสที่ 29 พฤษภาคม 2568 ซึ่งก็ตรงกับปีมะเส็งขึ้น 3 ค่ำเดือน 7 นะคะ แบบว่าสไตล์เข้าใจง่ายๆสำหรับคนทำงานแบบเราๆนี่แหละ จะได้รู้ว่าวันนี้มีอะไรต้องเตรียมรับมือบ้างอะไรประมาณนี้ ข้อมูลที่เราเอามาคุยกันนี้ก็มาจากหลายที่เลยนะ ทั้งตำราจีน ตำราไทย แล้วก็มีคำทำนายตามวันเกิดตามราศีเรื่องสีมงคลฤกษ์ยามเลขนำโชคครบเลย แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เราจะมาย่อยๆ ให้ฟังกันง่าย ๆ เป้าหมายก็คือกลั่นเอาส่วนที่น่าสนใจหรือแบบ เอ๊ะมันขัดกันเองหรือเปล่ามาเล่าสู่กันฟังค่ะ
ครับ เริ่มกันที่ภาพรวมตามหลักโหราศาสตร์จีนก่อนเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ
คือวันนี้นะครับเป็นวันจอหรือว่าวันน้องหมานั่นเอง ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยเขาก็จะบอกว่าถูกโฉลกหรือสมพงษ์กับคนที่เกิดปีเถาะ ปีขานแล้วก็ปีมะเมีย ส่วนคนเกิดปีจอเองก็อาจจะมีโชคลาภเล็กๆ น้อยๆนะครับ
แต่ว่าที่ต้องระวังเลยคือคนเกิดปีมะโรง
โอ้ปีมะโรงใช่ครับ เพราะว่าเป็นวันชงหรือปะทะโดยตรงเลย อาจจะต้องรอบคอบเป็นพิเศษหน่อยครับวันนี้
อ๋อ วันชงนี่เองที่เขาต้องระวังกัน แล้วกิจกรรมอะไรที่เหมาะจะทำในวันนี้บ้างคะตามตำราจีน
มีครับก็จะเป็นพวกการไหว้พระขอพร ขอพรเรื่องลูกก็ได้นะครับ หรือว่าการเริ่มก่อสร้างซ่อมแซมบ้าน มั่นหมายแต่งงานหรือแม้กระทั่งจับโจรก็ยังได้
โห จับโจรเลยเหรอคะ
ครับ แต่ว่ากิจกรรมที่ควรจะเลี่ยงๆหน่อยก็คือการย้ายบ้านหรือว่าเดินทางไกลๆครับ อันนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
เข้าใจค่ะ แล้วเรื่องสีกับทิศนี่สิคะ เห็นว่ามีหลายข้อมูลเลย
ใช่ครับ เรื่องนี้ก็น่าสนใจ คืออย่างทิศมงคลเนี่ยก็จะมีทิศตะวันตก ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนทิศโชคลาภเลยนะ อยู่ทางเหนือ
ค่ะ
แต่เรื่องสีมงคลนี่แหละครับที่มีหลายกระแส บางตำราก็บอกว่าสีเหลือง สีน้ำตาลนี่เด่นเลยนะ แล้วก็มีสีเขียวช่วยเสริมโชค
อืม
แต่อีกตำรานี้ก็บอกว่าสีขาว สีบรอนซ์เงินดีกว่า ให้เลี่ยงสีฟ้าน้ำเงินไปเลย
เอ้า ไม่เหมือนกันเหรอคะ
ครับ ความแตกต่างตรงนี้จริง ๆ มันก็สะท้อนว่าแต่ละตำราอาจจะให้ความสำคัญกับหลักการหรือท่าต่างๆ กันไป ไม่ได้แปลว่าใครผิดใครถูกนะครับ แค่แบบว่ามองจากคนละมุมกัน
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ ก็เหมือนเราเลือกเสื้อใส่อะเนาะ บางวันอยากเชื่อตำรานี้ บางวันอยากลองอีกสีหนึ่ง แล้วถ้าเป็นฝั่งโหราศาสตร์ไทยล่ะคะ มีอะไรให้ว้าวบ้างไหมคะวันนี้
ของไทยเราวันพฤหัสบดีเนี่ยมีกำลังดาว 19 นะครับ เลขนำโชคที่แนะนำกันก็จะเป็นเลข 2 กับเลข 6
2 ต่อ 6 นะคะ
ครับ ส่วนสีมงคลก็มีหลายสีเลย ส้ม ฟ้า แดง ขาว เขียว โดยเฉพาะสีแดงนี่เขาว่าเด่นสุดในวันนี้
สีแดงแรงฤทธิ์
ใช่ครับ แต่ว่าควรเลี่ยงสีม่วง ซึ่งก็อาจจะต่างจากตำราอื่นอีกเหมือนกัน
ค่ะ
จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ คือเรื่องฤกษ์ยาม คือหลังตี 1:59 นาทีไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นฤกษ์ที่ชื่อว่าเทวีฤกษ์
เทวีฤกษ์
ครับ เหมาะกับงานที่ต้องการความสวยงาม มีเสน่ห์ การติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่อะไรแบบนี้
ฟังดูดีนะคะ
แต่
อะแต่มีอะไรขัดกันอีกแล้วเหรอคะ
ในขณะเดียวกันเลยนะครับ ถ้าเราไปดูตามหลักกาลโยคเนี่ย วันนี้ดันเป็นวันอุบาทครับ
หา วันอุบาท
ใช่ครับ ซึ่งตามความเชื่อเนี่ยเขาก็จะมองว่าเป็นวันที่อาจจะมีอุปสรรคไม่ค่อยราบรื่น หรือเกิดเรื่องไม่คาดฝันได้ง่าย ก็เลยมีคำแนะนำว่าควรจะเลี่ยงการทำมงคลสำคัญสำคัญไปเลยดีกว่า
โห อันนี้คือขัดกันแบบชัดเจนมากๆเลยนะคะ ด้านหนึ่งบอกฤกษ์ดี อีกด้านเตือนแรงเลย แบบนี้ถ้าสาวๆ อย่างเราจะนัดเดทสำคัญ หรือว่าต้องไปเสนองานลูกค้าเนี่ย โอ้ยต้องคิดหนักเลยนะเนี่ยว่าจะเชื่อทางไหนดี งั้นเรามาดูตามวันเกิดกันบ้างดีกว่าค่ะ สรุปสั้นๆ ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าใครเด่นเรื่องไหนเป็นพิเศษ
ได้ครับ เอาแบบกระชับๆนะครับ เริ่มที่คนวันจันทร์ การงานโอเคเลยนะ ผู้ใหญ่ไว้ใจ แต่ระวังเรื่องหึงหวงนิดหนึ่ง
ค่ะ
อังคาร การเงินดีครับ มาจากฝีมือตัวเองเลย ความรักก็สงบขึ้น แต่ว่าอาจจะเพลียๆปวดเมื่อยบ้าง
อืม
พุธ งานจะเยอะหน่อย มีภาระต้องจัดการ ระวังเรื่องเงินกับการเดินทางนิดหนึ่ง แต่ความรักดี สุขภาพก็ยังโอเคอยู่
ค่ะ
พฤหัสบดีงานจะเร่งๆหน่อยนะครับ ต้องเคลียร์หนี้สิน ความรักมีเกณฑ์ถูกจับผิด ต้องเริ่มดูแลสุขภาพแล้วนะ
ด่วนๆเลย
ครับผม วันศุกร์ทำงานใกล้ชิดผู้ใหญ่ มีโชคการเงินจากผู้หญิงสูงวัย แต่ความรักอาจจะมีเถียงกันบ้าง ระวังป่วยง่าย อากาศเปลี่ยน
ค่ะ
วันเสาร์ การงานอาจจะมีเรื่องกระทบใจนิดหน่อย แต่การเงินมีคนช่วยนะ ความรักดี คนโสดมีลุ้นเจอคนใหม่ สุขภาพระวังปัญหาช่องท้อง
อืม
สุดท้าย วันอาทิตย์ การงานอาจมีเรื่องขัดใจ แต่ก็จะผ่านไปได้ การเงินอาจจะช้าหน่อย แต่ได้ชัวร์ความรักนี่หวานเลย ตัวติดกัน แต่ระวังอุบัติเหตุจากความใจร้อนนะครับ
โห ฟังดูหลายวันเกิดนี่ก็มีเรื่องจุกจิกให้จัดการเยอะเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองกับสุขภาพนี่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษเลย แล้วถ้าแบ่งตามราศีล่ะคะ มีดาวเด่นดาวที่ต้องระวังตรงไหนบ้างคะ
ถ้าดูตามราศีนะครับ ก็จะมีราศีพฤษภกับราศีเมถุน ที่ดูดีเรื่องเงิน การเจรจาอะไรต่างๆ น่าจะสำเร็จดี
ค่ะ
ส่วนสิงห์กับกันเรื่องงาน เรื่องใหญ่ๆ อย่างบ้านรถ มีความสำเร็จรออยู่ แต่ก็อาจจะต้องระวังเรื่องเก่าๆตามมาหลอนนิดหน่อย
อืม กรรมเก่า
ประมาณนั้นครับ ราศีตุลกับธนูการงานดี แต่เรื่องเงินต้องขยันหน่อย แล้วก็อาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับบ้านเข้ามา
ค่ะ
ทีนี้กลุ่มที่อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษหน่อยก็คือเมษกับกรกฎ ความรักการงานยังไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่ พิจิกแม้ว่าสมัครงานอาจจะได้งานนะ แต่ภาพรวมต้องระวังทั้งสุขภาพ อารมณ์และก็รายจ่ายเลย
โห ครบเลย
ครับ มังกรนี่ดาวประจำตัวเสีย ต้องระวังเสียเงิน อุบัติเหตุสัญญาต่างๆ อาจติดขัด กุมภ์ก็มีเกณฑ์เสียเงินเหมือนกัน แต่ก็อาจจะได้เงินจากทางไกลมาบ้าง การงานยังติดขัดอยู่
ค่ะ
แล้วที่น่าสนใจสุดๆเลยนะครับ คือราศีมีน
ราศีมีน
ครับ สมัครงานมีโอกาสได้ การเงินนี้ต้องสู้ต้องขยันมากๆเลย แต่มีข้อมูลหนึ่งบอกว่าวันนี้เนี่ยราศีมีนเป็นราศีที่สถิตของทั้งดาวสีคือดาวดีให้คุณ
ค่ะ
และดาวกาลกินีคือดาวร้ายให้โทษอยู่ในวันเดียวกันเลยครับ
โอ้โห สุดยอดเลย ราศีมีนนี่เหมือนชีวิตมีครบทุกรสชาติในวันเดียวเลยนะคะ มีทั้งโอกาสที่แบบปังมากๆกับเรื่องที่ต้องระวังสุดขีดเหมือนกัน เป็นตัวอย่างที่ชัดเลยนะคะ ว่าเรื่องดวงนี่มันซับซ้อนจริง ๆ นะ
ใช่เลยครับ
สรุปแล้ววันนี้ก็เหมือนเป็นวันที่เราต้องใช้สติเยอะเป็นพิเศษเลยนะคะ ทั้งโอกาสดีๆคำเตือนให้ระวังมาพร้อมๆกันเลย จากหลาย ๆ แหล่งข้อมูล
ใช่ครับ คือความซับซ้อนแล้วก็ข้อมูลที่บางทีมันดูขัดแย้งกันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันก็สะท้อนความหลากหลายของศาสตร์พยากรณ์แล้วก็มุมมองต่างๆ นะครับ การที่เราเห็นข้อมูลแบบนี้มันอาจจะดีตรงที่มันกระตุ้นให้เราไม่เชื่ออะไรง่าย ๆ แต่ใช้เป็นแนวทางประกอบกับการตัดสินใจของเราเองมากกว่า
จริงค่ะ เห็นด้วยเลยสำหรับสาวๆวัยทำงานอย่างเราๆที่ต้องตัดสินใจโน่นนี่ตลอดทั้งวันเนี่ย ข้อมูลดวงก็เหมือนเป็น guideline หรือแบบเป็นตัวช่วยกรองความคิดนิดหน่อย แต่สุดท้ายการกระทำและสติของเราเองนี่แหละสำคัญที่สุดเลยคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดนะคะก็คือ ในเมื่อชีวิตจริงของเราเนี่ย มันก็เจอข้อมูลที่หลากหลายหรือขัดแย้งกันแบบนี้อยู่เรื่อยๆอะนะ เราจะเอาบทเรียนจากความซับซ้อนของดวงในวันนี้ไปปรับใช้กับการรับมือข้อมูลอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันของเรายังไงได้บ้าง อันนี้น่าคิดตามนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับการพูดคุยเจาะลึกที่ทำสนุกแล้วก็ได้คิดตามไปด้วยค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องเปิดไมค์ไปเรื่อยพอดแคสต์กันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีก ฝากคำคมปิดท้ายไว้นิดนึง อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เห็นจนกว่าจะได้เปิดใจฟัง แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ